รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Edge 520 ที่ปุ่มกดเปลื่อยขาดนะครับนี่นะฮะปุ่มซิลิโคนก็เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ 76% นะครับนี่นะฮะชาร์จไฟได้ตามปกติปุ่มกด ได้เหมือนใหม่นะครับชุดฝาหลังเป็นอะไหล่Garminแท้นะครับที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับอันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ 77% ถอดสายชาร์จนะครับใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับตรงนี้ก็นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันก็รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นี่นะฮะปุ่มกด นี่นะฮะเข้าสู่โหมดปกตินะครับปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้น ทำงานได้ตามปกติย้อนกลับนะครับปุ่ม นี่นะฮะปุ่มโอเคนะครับแล้วก็ปุ่ม Start นะครับปุ่ม Lap ปุ่ม Stop นะครับ GPS ก็ขึ้น Ready พร้อมทำงานนะครับตรงนี้ ยืนยันได้นะครับว่า GPS ทำงานได้ตามปกตินะครับตรงนี้ต่อสายชาร์จนะครับ ก็ ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับว่าการเปิดซ่อมนะครับระบบกันน้ำก็จะไม่สามารถกันน้ำได้ 100% อีกก็แนะนำว่าให้เจอฝนก็ควรเก็บใส่กระเป๋าหลังนะครับเมื่อฝนหยุดตกค่อยนำออกมานะครับเหมือนจะซีลปิดได้ดีนะครับแต่ว่าการเปิดซ่อมก็ไม่ได้ 100% ในการปิดกลับคืนแน่นอนนะครับทุกระบบในการ กันน้ำนะครับก็ตรงนี้คือข้อจำกัดนะครับส่วนลูกค้าจะนำไปลุยแล้วไม่เป็นไรก็อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้านะครับก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่Garminแท้ 100% นะครับขอบคุณมากครับนี่นะฮะ เดี๋ยวฝาเดิมเราก็จะใส่กลับเข้าไปในกล่องให้กับลูกค้านะครับขอบคุณมากครับ